แล่นนำก้นแม่เบิ่งแหน่แม่ก็บ่เอาแม่แล่นหนีโอ๊ยเป็นตาเหลือตนเลย สะพอมันโอ๊กโอ๊กโอ๊กมันเป็นอิหยังวะ บัดเบิ่งได้แล้วเฮ็ดหยังได้ลูกมันเบิ่งแหน่ นำแม่มาโอ๊ยปีกบ่ทันแข็งโอ๊ยไปไสน้ออีหล่าเอ้ย แม่ลงไปพู้นแล้ว เป็นตาเหลือตนแท้ ลูกบ่ทันแข็งเอาลูกออกมา มาทีละโตแต่ละมื้อก็ได้ อืม ตัวน้อยน้อยขนอ่อนๆนี่เนี่ย อืมอืม โอ้กินหยังเนาะหากินหยังเนาะแม่ขึ้นมาแล้วนั่นนำแม่มาอีกแล้วไปแล้ว พู้น มันบ่เอาลูกอ๋อพู้นบินนำแม่แล้วพู้น บินหนีลูกอีกแล้วโอ๊ย แม่บินขึ้นแล้วสิบินไปทางใดบัดนี้ แม่บินหนีแล้ว แม่ไปแล้วบัดนี้บินขึ้นสูงแล้วแม่ เธอสิไปแบบใดบัดนี้เธอ เธอสิไปแบบใด แม่เธอไปแล้วเด้บัดนี้ ราวผ้านี้นางสิเลื่อนสิเลื่อนราวเด้บัดนี้ หนู สิเลื่อนราวแล้วเด้บัดนี้ ฝนลงไปแล้ว อุ๊ยตาย เกาะได้อยู่เกาะได้อยู่ แม่ถิ้มลูกไปทางใดน้อบัดนี้ แม่บ่เอาลูก จับสายเคเบิลก็บ่อยู่เด้สายเคเบิลนี่สายไอ้ เคเบิลทีวี เชื่อมจากไอ้เสาไฟมาหาบ้าน ลูกบ่แข็งเนาะ นี่ละมื้อแต่ละมื้อก็ได้เห็นตั้งแต่ลูกนกเขาเดี๋ยวก็ตัวนั้นลงมาเดี๋ยวก็ตัวนี้ลงมาลูกบ่ทันแข็งไปแล้ว เออบินไปเกาะตะพู้นแล้ว แม่มันร้องอูกอูกอูกว่ามันร้องอิหยังออกมาเห็นแต่ลูกมันบินพึบพับพึบพับพึบพับ